สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอบทแผ่เมตตาอุทิศแก่ศัตรูหมู่มาร โดยเบื้องต้นนี้อยากจะรบกวนขอให้พี่ๆทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ผู้จัดทำคลิปนี้ด้วยนะครับ ก่อนเริ่มแผ่เมตตา ให้หลับตา กำหนดจิตไว้ที่ลิ้นปี่ แล้วค่อยกล่าวคำแผ่เมตตา สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอาตานังปาริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด อานิสงส์ของการแผ่เมตตามีดังนี้ หนึ่ง หลับเป็นสุข สอง ตื่นเป็นสุข สาม ไม่ฝันร้าย สี่ เป็นที่รักของมนุษย์ ห้า เป็นที่รักของอมนุษย์ หก เทวดาทั้งหลายย่อมรักษา เจ็ด สัตราอาวุธ ภยันตรายต่างๆ ไม่สามารถทำร้ายได้ แปด ผู้มีจิตเมตตา ย่อมมีสมาธิได้รวดเร็ว เก้า ผู้มีจิตเมตตาจะมีสีหน้าผ่องใส สิบ ไม่หลงตาย สิบเอ็ด หากไม่สามารถบรรลุธรรมขั้นสูงได้ ก็จะไปสู่ชั้นพรหมโลก ในการแผ่เมตตาให้แก่ศัตรูหมู่มารนั้น อาจจะมีอุปสรรคมาก ยากที่จะทำใจได้ เนื่องจากพอนึกถึงหน้าบุคคลเหล่านั้น ก็จะเกิดความเครียดแค้น ถ้าดังนั้นให้พึงปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง ระลึกถึงพระโอวาทของพระพุทธเจ้าที่ตรัสถึงโทษ ความโกรธความพยาบาท หากยังไม่หาย ให้พึงระลึกถึงพระจริยาของพระพุทธเจ้าในอดีตและปัจจุบันที่ทรงอดทนอดกลั้น และถ้ายังไม่หาย ให้พึงระลึกถึงความสัมพันธ์ในอดีต ระหว่างที่ท่องเที่ยวอยู่ในสังสารวัฏ อาจเคยเป็นมารดาบิดากันมาก่อนเป็นต้น และถ้ายังไม่หาย ให้พึงระลึกถึงอานิสงส์แห่งเมตตาสิบเอ็ดของพระพุทธองค์ที่ได้กล่าวมาข้างต้นแล้ว และถ้ายังไม่หายอีก ให้แยกธาตุ เช่น เราโกรธเกลียดอะไรเขา ทุกคนเป็นประมวลแห่งดินน้ำลมไฟ และถ้ายังไม่หายโกรธอีก ให้พึง ให้ของแก่เขาหรือรับของจากเขาก็จะทำให้จิตใจนั้นอ่อนโยนลงได้ และเมื่อจิตใจสงบลงแล้ว พึงแผ่เมตตาให้มีขอบเขตกว้างขวางออกไป คือทำใจให้สม่ำเสมอในคนทุกจำพวก คือตัวเราเอง คนที่เรารัก คนที่เฉยเฉย และคนที่เป็นศัตรูคู่เวรกัน เท่านี้ก็เป็นอันจบ บทสวดแผ่เมตตา ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดสมความปรารถนา สาธุครับ